นิทานอีสปเรื่อง สิงโตกับสุนัขจิ้งจอก ณ ป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่เล่าลือมาว่า ในป่าแห่งนี้ สิงโตเจ้าป่านั้นน่าเกรงขามยิ่งนัก เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ได้ยินคำเล่าลือนั้น มันนึกศรัทธาและเคารพสิงโตตัวนี้มาก และแล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็รวบรวมความกล้า เพราะอยากจะติดตามเจ้าสิงโต เมื่อมันเดินทางไปถึงถ้ำของสิงโต และทันทีที่ได้เจอสิงโต ใจของมันสั่น เพราะไม่คิดว่าสิงโตเจ้าป่านี้น่าเกรงขามยิ่งนัก เมื่อเทียบกับตัวมันแล้ว เจ้าสุนัขจิ้งจอกดูตัวเล็กลงไปถนัดตา มันรวบรวมความกล้า และเดินเข้าไปหาสิงโต แล้วพูดขึ้นว่า สวัสดีท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นผู้แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุดในป่านี้ ข้าจึงอยากเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของท่าน สิงโตที่นอนหลับอยู่อย่างสบายใจ เมื่อได้ยินเสียงเล็กๆของสุนัขจิ้งจอก มันก็ค่อยๆลืมตาและรับคำขอของสุนัขจิ้งจอกทันที ได้สิ หากเจ้ากล้าขอ ข้าก็กล้ารับเข้ามาเป็นลูกน้อง สุนัขจิ้งจอกดีใจมาก และทุกวันมันก็คอยติดตามสิงโตออกไปล่าเหยื่อ เมื่อถึงเวลาล่าเหยื่อ เจ้าสิงโตจะสั่งให้สุนัขจิ้งจอกไปต้อนเหยื่อมาให้มันขย้ำ ทั้งสุนัขจิ้งจอกและสิงโตออกล่าเหยื่อด้วยกันทุกวัน และมักจะมีอาหารกินมากมายอยู่เสมอ จากนั้นไม่นาน สุนัขจิ้งจอกคิดว่า มันอยากจะลองฆ่าเหยื่อด้วยตัวเอง จึงกล่าวกับสิงโตว่า ท่านสิงโต วันนี้ข้าขอเป็นผู้ขย้ำเหยื่อเองจะได้หรือไม่ ข้าอยากลองและอยากรู้รสชาติของการขย้ำเหยื่อว่าจะรู้สึกยังไง สิงโตได้ฟังก็ดูแปลกใจ เพราะไม่คิดว่าสุนัขจิ้งจอกจะทำได้ แต่สิงโตก็ตอบตกลง ได้สิ วันนี้ข้าจะไปต้อนเหยื่อมาให้เจ้าแล้วกัน และแล้วเจ้าสิงโตก็ออกไปต้อนลูกกวางมาให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกฆ่า ขณะเดียวกันนั้น นายพรานล่าสัตว์บังเอิญผ่านมาเห็นสุนัขจิ้งจอกที่กำลังจะเข้าตะครุบลูกกวาง นายพรานจึงยิงหน้าไม้ใส่สุนัขจิ้งจอกในทันที ทำให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็สามารถหนีรอดมาได้ เมื่อสิงโตเห็นเช่นนั้น จึงกล่าวกับสุนัขจิ้งจอกว่า ความทะนงตนที่เจ้าอยากเป็นผู้ล่า ช่างน่าชื่นชมนัก แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเจ้ากลับเป็นผู้ถูกล่าเสียเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะนงตนและความอวดดีอาจนำภัยมาสู่ตัว หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ